พุทธกถาใ้สุน陀อุ้มมุนีมุนีมหามุนีสัคยามุนีสว่าอุมมุนีมุนีมหามุนีสัคยามุนีสวาอมมุนีมุนี มหาโมนีสักยโมนีสว่านอมนโมพุทธายาอมนโมธรรมายาอมนโมสังขายานามาปัฏานากายาวะตุสานิมา จิเจลุนีนามโมเมุทธาเวรัตุวิปามุตโตสีสะปฏิสัมปาธาปฏิปโนสัมมิตัสมิสาลันังภาวะ Tatagatang, lahu jantang, lahu suriyang yang, pamunca si, ti sahang, sila sapati, wanti, purisutha mi, मन जावा वंता मे ते तथा करतेने आसने थाने कमने चापी सपाता सता सोथिंग फवंतो में มหาลาพังพรวันตุวเมอายุวันาวนางสุขังปาลัง,ง,ลงนิปปาลัง,ป,ลงประมังสุขังสาึุงห อาคูเตาไถงามนิดไล่สู่อธิษฐานนโมพุทธายะนโมธรรมายะนโมสังขายะอะปาโมนุปุถุอะปาโมนุธรรมอะปาโนสังโฆ พุทโธเมนาโธธรมโมเมนาโธสังโฆเมนาโธกามธาังเมนะทางกามธานาตายะกาอจาริยเมนาโธ อะหัมภันเตอุทานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเมตตาอาุพังมรณังนุสติอาณาปานานุสติกัมม a านัง อานิจจวิปัสสนาตุขวิปัสสนาอานัตถวิปัสสนากรมทานังยาจามิอัิธามิอัิธามิสัมมาหังสัมมาหัง สัมมาอราหังสัมมาสัมพุทโธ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 พุทุโตปุทุโตุถุโอิมายะธัมาโธทะมา ปฏิปฏิยาจาติจาลาพียร์ทีมลลนาตุคขาปริมุนจิชามีอิมายะธัมมานุธัมมะปฏิปฏิยาพุทังพุจมี ธรรมังบ ma ูชิมิสังฆังบูชิมิมาดาบิดาคุณังบูชิมิอัจฉริยะคุณังบูชิมินิพพานะสะปิจโยยะหาดู